เอาละครับ วันนี้อยู่กับสจรีวิว วันนี้อยู่กับงานอะไหล่ตัว Colt Python นะครับ ของงานญี่ปุ่น Tokyo marui นะครับ แท้เลยตัวงานอะไหล่นะ เป็นตัว 6 นิ้วนะครับ โลหะเลยนะครับ มาประกับว่างานสวยนะครับ เป็นงานอะไหล่นะครับ เป็นงานมาอะไหล่หรือจะทำงานโมเดลก็ได้นะครับ ร่องรอยมีการใช้งานมาแล้ว แล้วก็มีการเล่นมาบ้างแล้วนะครับ Python 357 Magnum นะครับ ตำหนิหลักๆก็เรื่องนกสับด้านหลังนะครับ มันหัก แล้วก็ปืนไม่เลื่อนลูกโม่ไม่กลิ้งนะครับ ต้องดันไปข้างหน้า หน่อยหนึ่งให้มันดังคลิกนะครับ ถึงจะเลื่อนได้นะ น่าเสียดายนะครับ แต่ใช้หาเป็นอะไหล่หรือเอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับ งานค่อนข้างดีนะครับ ก็มีตัวกล่องให้แล้วก็ อะไรเล็กๆน้อยๆไม่แน่ใจมันอะไรนะครับ เจ้าของเดิมเขาได้มาอย่างนี้ ราคาจะสูงหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ ผมก็ถอดลูกโม่ได้นะครับ ก็ ดันให้สุดนะ ดันให้สุดเลย แล้วก็ดันไปยกไปข้างหน้าก้มลงแล้วก็ยกไปข้างหน้าหน่อยนะครับ ได้ ลูกเป็น น่าจะ งานดีอะงาน นะครับ งานมันดีมากเลยหนักมากนะครับ ลูกโม่ก็หมุนได้สบายเลยนะครับ อันนี้ตำหนิหลักๆมันจะเป็น ตัวลั่นมันนะถ้าใครซ่อมเป็นนะก็ซ่อมตัวลั่นตัวนั้นใหม่ ผมยังไม่ได้ลองแก๊สเติมข้างหลังนะ ตูดมันแหละ ไอ้ก็นั่นดูเอานะครับ เป็นงานอะไหล่เนาะ ประมาณนี้ นะครับ